วันนี้มีคลิปวิดีโอดราม่าคลิปหนึ่งเลยนะคะ เธอคนนี้ใช้ชื่อภาษาอังกฤษว่าเอริก้า แล้วก็มีวงเล็บเป็นภาษาเกาหลีด้วยค่ะ เธอเขียนเอาไว้ว่าคุณคิดอย่างไร คนในประเทศไทยหยาบคายมากขึ้นหรือไม่ ฉันเป็นคนเดียวที่คิดว่าคนในประเทศไทยหยาบคาย ฉันไม่รู้ว่าฉันคิดถูกหรือเปล่า โดยในคลิปวิดีโอนะเธอบอกว่าฉันอยากจะบอกนะว่าฉันน่ะเป็นคนเดียวที่คิดว่าคนในประเทศไทยหยาบคายจริงๆหรอ ลองดูละกัน เนี่ยคือเมื่อวานนี้มีคนเดินมาหาฉัน2ครั้ง แล้วก็บอกฉันว่าฉันน่ะไม่สามารถนั่งที่นั่นได้ แล้วฉันน่ะควรจะลุกไป หรืออะไรทำนองนั้นแหละ คือฉันน่ะยังไม่ค่อยเข้าใจภาษาไทยดีมากนักนะ ตอนนั้นฉันอยู่ในโรงยิม แล้วก็มีผู้หญิงคนนึงเนี่ยฉันเห็นเธอเดินอยู่ในโรงยิม เธอก็เวลามีคนตามหลังอ่ะ เธอก็เปิดประตูให้คนอื่นนะ แต่พอเธอเห็นฉันเดินผ่านมา เธอไม่เห็นเปิดประตูให้ฉันเลย แล้วก็แบบทำหน้าแบบเบะปากด้วยนะคะ บอกว่าฉันไม่รู้สิ เชอะ ฉันไม่ค่อยเข้าใจเลยอ่ะ ฉันไม่เข้าใจเลยอะทุกคน รู้ไหมฉันมีอะไรจะบอก ฉันเคยไปเที่ยวที่ฟิลิปปินส์ เธอคนฟิลิปปินส์ทุกคนน่ะใจดีนะ แล้วฟิลิปปินส์เนี่ยคือใจดีมาก รู้ไหมว่าในบังกะลอเนี่ยเขาดีมากๆเลยนะ แล้วก็โดยเฉพาะที่เกาหลีญี่ปุ่น ไม่ต้องพูดเลยว่าทั้งสองประเทศนั้นน่ะคนดีมากๆเลยแหละ ส่วนในประเทศไทยเหรอ บางครั้งก็มีคนดี เหมือนกับคนดีก็ดีดี แต่ว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยฉันรู้สึกว่าผู้ชายเนี่ยจะมีทัศนคติที่ดีมากกว่าผู้หญิงนะ ฉันเห็นแบบนี้แล้ว ฉันไม่แน่ใจเลยอะว่าฉันควรจะกลับมาเที่ยวเมืองไทยใหม่หรือเปล่าอ๋อและอีกอย่างหนึ่งนะ เธอรู้ไหมว่าในเมืองไทยเนี่ยพวกเขาไม่ค่อยพูดภาษาอังกฤษด้วยนะ แปลกจริงๆเลยอะแต่ว่าฉันก็เข้าใจแหละ บางทีพวกเขาอาจจะไม่มีทรัพยากรเพียงพอสำหรับที่จะเรียนรู้ภาษาอังกฤษก็ได้นะ มีหลายคนเลยนะคะ เข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นค่ะ บอกว่าเดี๋ยวนะขอโทษที ถ้าเกิดเธอมาเมืองไทยเนี่ย ทำไมเธอไม่พูดภาษาไทยล่ะ บางคอมเมนต์ค่ะก็บอกว่าเวลาคุณต้องการเดินทางไปประเทศอื่น คุณควรจะเรียนรู้เกี่ยวกับประเทศนั้นๆนะ อย่าคาดหวังเลยว่าทุกๆคนจะนำเสนอทุกๆสิ่งที่คุณต้องการ บางคอมเมนต์ค่ะก็บอกว่าฉันเข้าใจว่าภาษาอังกฤษเนี่ยใช้สื่อสารได้ทั่วโลก แต่กรณีที่คุณมาเมืองไทยไม่จำเป็นว่าคนไทยทุกคนจะต้องพูดภาษาอังกฤษได้คุณเข้าใจใช่ไหมบางคอมเมนต์ก็บอกว่า เรื่องนั้นก็ไม่ได้เป็นปัญหาสำหรับคนไทยนะจ๊ะ แล้วก็มีคอมเมนต์เป็นภาษาอังกฤษนะคะ บอกว่าคุณคิดว่าคุณจะได้รับสิทธิพิเศษในประเทศไทย เพียงเพราะว่าคุณเป็นคนผิวขาวหรือไง แดนนี่ค่ะมาคอมเมนต์บอกว่าคนส่วนใหญ่เขาก็แสดงเกี่ยวกับทัศนคติที่มีต่อคนไทยเท่านั้นแหละ บางทีเนี่ยการที่เธอพูดว่าบางทีในเมืองไทยอาจจะไม่มีทรัพยากรเพียงพอที่จะเรียนรู้ภาษาอังกฤษ ขอโทษนะ นี่เธอมีทัศนคติแบบนี้จริงๆหรอ ส่วนเฟนิก้าค่ะบอกว่าฉันยังเห็นเธอพยายามที่จะเรียนภาษาเกาหลี เพื่อที่จะใช้ชีวิตอยู่ในประเทศเกาหลีเลย และตอนนี้เธอกลับมาบ่นว่าทำไมคนไทยไม่พูดภาษาอังกฤษกับเธอ โอ้เธอคิดใหม่นะ ครีเอเตอร์มาตอบด้วยนะ บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยฉันก็ไม่ได้คาดหวังหรอกนะ ว่าจะต้องพูดภาษาอังกฤษได้อย่าง perfect แต่ฉันรู้สึกว่าในเกาหลีเนี่ยหลายๆคนก็สามารถพูดภาษาอังกฤษได้แม้แต่หญิงชรา แต่ว่าสำหรับคนไทยเนี่ยจะรู้สึกว่าพวกเขาเนี่ยแทบจะพูดภาษาอังกฤษไม่ได้เลย และตอนที่อยู่เกาหลีใครที่พูดภาษาอังกฤษไม่ได้ ก็จะหยิบโทรศัพท์มือถือแล้วก็ใช้ปาปาโกในการแปล ลูนี่มาตอบนะบอกว่าอ้าวแล้วตอนที่อยู่เมืองไทยอ่ะทำไมคุณไม่พยายามสื่อสารกับคนไทย โดยใช้ Google Translate ล่ะ แทนที่จะคาดหวังให้พวกเขาตอบสนองต่อคุณ ฉันรู้สึกว่าคุณน่าจะมีทัศนคติแปลกๆอยู่นะ เวียนนามาคอมเมนต์ค่ะบอกว่าในกรณีที่คุณก็รู้ว่าคนไทยบางคนพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ แล้วทำไมคุณถึงคาดหวังว่าทุกคนในประเทศไทยจะต้องรู้จักภาษาอังกฤษ แม้แต่ในประเทศเกาหลี ฉันก็มั่นใจเลยนะ ว่าทุกคนในเกาหลีไม่สามารถจะพูดภาษาอังกฤษได้ นาโตริค่ะมาคอมเมนต์บอกว่าฉันรู้สึกว่าที่เธอพูดอะประเด็นคือคาดหวังว่าจะให้คนไทยปรับตัวให้เข้ากับคุณในฐานะที่คุณเป็นชาวต่างชาติหรอ คุณเป็นคนที่ต้องปรับตัวให้เข้ากับพวกเขานะ ลองตรวจสอบทัศนคติของคุณหน่อยสิ ถ้าเกิดคุณทำตัวเหมือนกับว่าเป็นพวกล่าอาณานิคมอะถ้าเกิดคุณอยู่ในประเทศไทย แล้วมีทัศนคติแบบนี้ ฉันรู้สึกว่าเธอน่าจะผิดปกติอะไรสักอย่างหนึ่งนะ UF ค่ะบอกว่าอ้าวแม่สาวทำไมถึงคาดหวังให้คนอื่นเนี่ยมารับใช้เธอล่ะบรื้อฉันรู้สึกว่าเธออะมีบ้านแบบใหญ่เป็นปราสาทหรือป่ะแล้วมีแม่บ้านนับพันคนไหมถึงกล้ามาพูดแบบนี้เอ็ดเวิร์ดค่ะมาคอมเมนต์บอกว่าประเทศไทยไม่ได้มีวิถีชีวิตเหมือนกับคนเกาหลีนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณพูดแบบนี้ หมายความว่าถ้าเกิดคุณไปแอฟริกา แล้วคุณจะบ่นว่าทำไมคนแอฟริกาไม่ยอมหยิบโทรศัพท์มือถือเพื่อแปลภาษาอังกฤษ เพื่อที่จะมาคุยกับคุณแบบนั้นหรอ ฉันรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องเลยล่ะ โอลิเวียบอกว่าฉันไม่อยากจะปกป้องผู้หญิงคนนี้เลย ฉันรู้สึกว่าเธอมีความแตกต่างระหว่างการเรียนรู้ภาษาเป็นเรื่องที่ง่ายนิดเดียว หากคุณวางแผนจะท่องเที่ยว ที่จะใช้เวลายาวนาน 1-2 เดือน คุณก็ต้องหาวิธีการที่คุณน่ะจะสามารถสื่อสารกับคนในท้องถิ่นได้เนี่ยสิ แอนนี่บอกว่า โอ้โห ทัศนคตินี้สำคัญมากจริงๆนะ และฉันรู้สึกว่าทำไมคนนี้เขาถึงคาดหวังให้คนไทยต้องพูดภาษาอังกฤษเพื่อโต้ตอบกับเธอได้ด้วยล่ะมาโคมาคอมเมนต์ค่ะบอกว่าโอ้โห แสดงออกอย่างชัดเจนเลยว่าคนนี้เหยียดเชื้อชาติสุดๆเลยแหละ น่าจะพาไปรักษาหน่อยนะ ดราคอเนียนค่ะมาคอมเมนต์บอกว่าฉันเป็นชาวต่างชาติที่อยู่ในเมืองไทยมา 4 ปี ฉันขอบอกเลยนะ ว่าฉันน่ะพูดภาษาไทยไม่ได้ แต่ฉันก็ไม่เคยมีสถานการณ์แบบนั้น และฉันไม่เคยมีทัศนคติแบบนั้นทำไมอ่ะคุณถึงคิดแบบนั้น แล้วอย่ามาเปรียบเทียบคนไทยกับคนประเทศอื่นๆ ฉันรู้สึกว่าการกระทำของเธอเนี่ยมันหยาบคายมากจริงๆเลยอะเจนนิสมาคอมเมนต์ค่ะบอกว่าฉันไม่เชื่อในสิ่งที่เธอพูดหรอก ผู้หญิงคนนี้น่าจะพูดอะไรออกมาไม่หมดหรอกนะ เลอซาย่าค่ะบอกว่าฉันรู้สึกว่าปกติคนไทยจะไม่โกรธง่ายหรอกนะ ยกเว้นแต่มีคนที่หยาบคายกับคนไทย ฉันรู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้น่าจะมีปัญหาอะไรสักอย่าง เธอไม่ได้พูดอะไรออกมาทั้งหมด แทนค่ะมาคอมเมนต์บอกว่าเดี๋ยวนะ คือที่มาพูดเนี่ยคือคาดหวังที่จะให้คนอื่นเนี่ยเปิดประตูให้กับคุณหรอ ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ทำงานทำหน้าที่เป็นคนเปิดประตูในยิมอันนั้นก็ได้นะครีเอเตอร์มาตอบนะบอกว่าฉันรู้สึกว่าเธออาจจะตั้งใจ แต่ว่าสำหรับคนอื่นๆที่เป็นคนไทย เธอก็เปิดประตูให้นะ แต่ฉันไม่เข้าใจว่าทำไมเธอไม่ยอมเปิดประตูให้ฉัน มินนี่เลยมาตอบนะบอกว่าอ้าวก็ง่ายๆไงผู้หญิงคนนั้นน่ะเขาไม่ได้มีหน้าที่เปิดประตู เพราะฉะนั้นเธออาจจะมีธุระอะไรของเธอก็ได้ ถ้าเกิดคุณสามารถเปิดประตูได้ ก็เป็นสิทธิ์ของคุณที่คุณจะเปิดประตู คือทำแค่นั้นน่ะทำไมจะต้องมาคิดมากด้วย ฉันไม่เข้าใจเลยนะ ว่าการที่เธอมาพูดแบบเนี้ยเธอมีจุดประสงค์อะไรกันแน่ เธอต้องการจะให้ทุกๆคนเนี่ยจับจ้องมาที่เธอหรือไง ฉันรู้สึกว่าความคิดของเธอมากกว่าที่หยาบคาย NP มาคอมเมนต์ค่ะบอกว่าโอ้โหดูทัศนคติของผู้หญิงคนนี้สิ ฉันน่ะไม่รู้หรอกนะว่าเธอเป็นคนเชื้อชาติอะไร แต่ว่าความคิดของเธอที่แสดงออกมาเนี่ยบอกได้เลยว่าผู้หญิงคนนี้ไม่น่าคบเลยจริงๆอลิซาเบธค่ะมาคอมเมนต์บอกว่าเดี๋ยวนะตอนที่เธอบอกว่ามีคนไทยบอกว่าให้เธอเนี่ยย้ายที่นั่งตั้ง2ครั้ง จริงๆแล้วฉันรู้สึกว่าคนทั่วไปเนี่ยถ้าเกิดมีคนมาขอให้ย้ายที่นั่ง ก็ควรจะย้ายที่นั่งตั้งแต่ครั้งแรกแล้วป่ะทำไมเธอจะต้องรอให้เขามาบอก2ครั้งด้วยอ่ะครีเอเตอร์ก็เลยบอกว่าฉันน่ะเจอเหตุการณ์แบบนี้2ครั้งในวันเดียวกันอลิซาเบธก็บอกว่าถ้าเธอจะพูดแบบนี้เธอต้องเล่ามาให้ครบไม่ใช่พูดแค่แบบนี้แล้วทำไมเธอจะต้องอยากไปนั่งในที่ของคนอื่นด้วยบางทีตรงนั้นเนี่ยอาจจะเป็นที่สำหรับคนที่เขาได้จองเอาไว้แล้วหรือเปล่าเห็นแต่ละคอมเมนต์แล้วเข้าใจเลยนะคะเหมือนกับว่าต่างชาติคนเนี้ยน่าจะเล่าเรื่องต่างๆไม่ครบแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยเหมือนกับว่าเธอเนี่ยเป็นต่างชาติที่อยู่ในประเทศเกาหลีค่ะเพื่อนๆเห็นแบบนี้แล้วมีความรู้สึกยังไงกันบ้างอย่าลืมมาร่วมกันแสดงความคิดเห็นและคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะคะ